กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืม แวะเข้ามากันได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าฟรีนะคะ ขนมไทยลงให้ตั้งแต่วันที่ 27 แล้วนะคะเผื่อใครอยากได้เนาะ นะคะ เพราะว่าหน้าบ้านจะลงเป็นวันที่ 1 เลยนะคะ ในหน้าบ้านจะช้านะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเม็ดเดียวนะคะ นี่นะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้ไป 4 คู่นะคะ 4 คู่เนาะ เบิ้ลเสียดายไม่ได้เอานะคะ 07 เนาะ 07 หลุดนะคะ 81 นะคะ จับชุดวินเข้านะคะ 81 ใบน้อยหอยสังนะคะ เบิ้ล 33 ใครรูด 3 ชนะนะคะรูด 3 08 นะคะ หลุดนะคะ 40 หลุดนะคะ ใบน้อยก็หลุด 28 นะคะ จับชุดวีนนะคะมานะคะ 28 เนาะพี่น้อง 04 นะคะ หลุดนะคะ ไม่ได้หลุด 4 เสียดายนะคะพี่น้อง 13 เข้าตัวเน้นตัวชอบสรุปแล้วนะคะ ใครรูด 3 เข้าพิเศษล่างนะคะ พี่วี บน โอ้ย พูดผิดพิเศษล่าง พี่วี พิเศษบน พี่วีล่างนะคะ โพสส้มโอบุงโมบักแตงนะคะ เงินหลาย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เมื่อวานนะน้องสาวโซ่ปวดหัวมากเลยนะพี่น้อง วันนี้ก็เลยปวดหัวหลายนะคะ ปวดหัวหลายนี่เอาเซ็ตใส่เสื้อแล้วก็เสื้อเปียกนี่นะคะ จัดไป ชาเขียวเลยนะคะ ชาเขียวปั่นอันนี้จะหมดแล้วนะคะ กินไป นะปวดหัวดีนักนะคะ กินครีมก่อน มากินด้วยกันเด้อพี่น้องอันนี้ครีมนะคะเนี่ย ชอบมากเลยน้องสาวโซ่ ป่านนั้นก็บอกว่าอยากผอมนะพี่น้อง ให้แนวทางก่อนนะคะแล้วค่อยมากินต่อนะคะ สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ใบน้อยหอยสังเนาะก็จะมี19นะคะบวกลบคูณหารได้14นะคะ58นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้20นะคะ30นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้21สุดท้ายนะคะก็จะเป็น2 4นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้เบิ้ล22นะคะ สำหรับเม็ดเดียวน้องสาวโซ่นะคะเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวไม่คิดมากวันนี้ชอบ0ชอบ0 4ก็ยังมาให้เห็นนะคะ4ชอบ0 9นะคะแล้วก็เป็น8นะคะแต่วันนี้ไม่นอกใจนะคะไม่คิดเยอะนะคะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะชอบ0นะพี่น้องนะ วันนี้ชอบ0นะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะถ้ามีฝันนะคะถ้าน้องสาวโซ่ฝันก็จะบอกในบ้านนะคะ ถ้าน้องสาวโซ่ฝันก็จะบอกในบ้านนะคะก็จะเป็น0110นะคะ0220นะคะ0440 0550นะคะ0660 0770 0880แล้วก็0990นะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น0220นะคะ0440 0550นะคะ0880อีก01นะคะนี่ อีก10ก็คือ07นะคะไม่แน่นะคะอาจจะมาตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ใครอยากได้แนวทางทุกแนวทางนะคะต้องไปเอาในบ้านเนาะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า